สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาไปเยี่ยมชมเกี่ยวกับการดำเนินงาน โครงการปลูกพลังบวกสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่ ของเด็กชั้นปฐมวัย โรงเรียนเทศบาล 1 วัดเจียงอี โดยท่านแรกที่จะมาเล่าถึงข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ จนประสบผลสำเร็จก็คือ ท่านผู้อำนวยการสมพิษสังสุวรรณค่ะ
การพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยคิดค้นรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยท1คิดดีทำดี ปลูกพลังบวกสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ มุ่งเน้นคิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่ร่วมกับผู้อื่นเป็น และหาความสุขเป็นผ่านกระบวนการจัดประสบการณ์ของครู มุ่งเน้นส่งเสริมความร่วมมือมิตรภาพ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันเป็นผลมาจากการปฏิบัติกิจกรรมการแก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งจะส่งผลให้เด็กอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูกำลังทำกิจกรรมอะไรกันอยู่คะ
ค่ะจะทำสื่อปลูกพลังบวกสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่กันค่ะ
แล้วคุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างและก็เป็นอย่างไรบ้างคะผลที่ตามมาค่ะ
กิจกรรมพลังบวกสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะทำให้เขาเห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของผู้อื่น ซึ่งคุณครูคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่จะต่อยอด และทำให้เด็กเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตค่ะ
เป็นการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย น่าสนใจ แล้วก็เด็กๆมีความสุขในการทำกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากที่เราได้นำกิจกรรมปลูกพลังบวกมาใช้แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่ทำให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของระบบการทำงานของคุณครูปฐมวัยนะคะ มีการนำกิจกรรมต่างๆ ไปสู่ผู้ปกครองทำให้เราเกิดนวัตกรรมชิ้นใหม่ขึ้นมาคือ Best Practice นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาทักษะสมอง EF เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้เจียงอีโมเดลนะคะ ซึ่งตัวนวัตกรรมตัวนี้ก็ได้นำมาใช้แล้วก็เผยแพร่ให้กับโรงเรียนแล้วก็ชุมชนต่างๆ ที่มีความสนใจนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทราบความรู้สึกและผลการดำเนินงานของคณะคุณครูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปฟังความรู้สึกจากทางผู้ปกครองกันบ้างค่ะ
ถ้าเห็นคน ดื่มเหล้าหรือดูดบุหรี่อย่างนี้นี่เขาจะพูดเลยว่าแม่คะ คนกินเหล้าไม่ดีนะคะ คุณครูปลูกฝังเขามาในลักษณะในทิศทางที่ดีแล้วทำไมผู้ปกครองเราพวกเราเนี่ยทำไม ยังจะแบบนี้อีก
หลังจากนั้นมาลุงซึ่งเป็นญาติมาที่บ้าน น้องก็จะบอกกับลุงว่า ลุงคะ เหล้าไม่ดีนะคะ ลุงอย่ากิน ลุงเกิดอุบัติเหตุมาอย่ากินนะคะ มันไม่ดี
แอบไปดูดแต่ว่า ลูกชายไปเจอก็จะบอกว่าเอ๊ะคุณพ่อดูดบุหรี่แล้วนะแอบดูดบุหรี่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้พ่อก็เลยแบบโอเคพ่อจะไม่ดูดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งทำให้ทางบ้านเองก็จะตระหนักตรงนี้ต่อไปก็จะแบบลดละเลิกขึ้นก็จะทำให้ทางครอบครัวเราเองก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ขอขอบพระคุณ คณะนิเทศจากส่วนกลาง คณะทำงานโครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ